ก็ไม่ก็ไม่ไม่นับมันน่ะ
ไม่นับเหรอ
เฮ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยแม่ง
มันเป็นไอ้นี่ไง
เฮ้ย สวัสดีครับพบกับผมนะครับด็อกเตอร์ศาสตราจารย์พลตำรวจจัตวาซาบอนสุดหล่อนะครับผมวันนี้นะครับเปลี่ยนรูปแบบการเปิดคลิปนะฮะของ ohana Lab นะฮะมาเป็นการย่างกุ้งแบบนี้ เพื่อนๆจำคลิปที่แล้วได้ไหมเอ่ย อี พี ที่มันผ่านมาฮะที่ผมหลอกใช้เพื่อนหั่นหอมปอกกระเทียมหรือว่าเด็ดพริกหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นการแข่งคล้ายคลึงแบบนั้น
เราชวนเล่นเกม
ปอกปอกเออมึงต้องหั่นครึ่งก่อนเว้ยหั่นครึ่งแล้วค่อยซอยเอองั้นแหละมันจะได้ซอยง่ายวันนี้นะฮะผมมีนี่ครับผมกุ้งทั้งหมดห้าโลด้วยกันนะครับเดี๋ยวจะให้น้องๆช่วยช่วยช่วยกันย่างไว้ก่อนและผมก็จะนำกุ้งนี่แหละที่เป็นอย่างนี้แหละไปให้มันแข่งปอกกุ้งให้ผมฮะ อ่าเหมือนเดิมครับเป็นการหลอกใช้หลอกใช้เธอไปวันๆก็เดี๋ยวเราจะมาดูเหมือนเดิมว่ามันจะจำได้หรือเปล่าเพราะว่าเราเว้นไม่นานแล้วมันอาจจะลืมว่าเฮ้ยกูเคยโดนหลอกใช้แบบนี้มาแล้วนี่หว่าแต่นี่เป็นการแกะกุ้งฮะผมเชื่อได้ว่าร้อยละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ชอบแกะกุ้งเองเผลอๆน่าจะ เจ็ดสิบ แปดสิบ ด้วยซ้ำชอบกินกุ้งแต่ไม่ชอบแกะกุ้งนี่แหละผมคือหนึ่งในนั้นครับชอบกินกุ้งแต่ไม่ชอบแกะกุ้งนะแต่มันมีวิธีอย่างหนึ่งก็คือไอ้พวกโง่ๆทั้งหลายในออฟฟิศนี่แหละมันจะทำให้ผมเองโอเคฮะแล้วเราไปดูกันว่าพวกมันจะเป็นยังไงครับไป อุ้ย
ไม่พี่
ไปตัว อุ้ย อะไรครับเนี่ยอุ้ย
ครับ
อุ้ย อุ้ย
ครับ
โอเคครับอันนี้ก็เสร็จแล้วเป็นจังหวัดหนึ่งของพม่านะฮะจังหวัดปิ้งกุ้งนะฮะ
ย่างกุ้ง
อ่าแฮ่ ตลกยกใหญ่บ้าบอ โอเคครับก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปท้าให้พวกมันแข่งกันแกะกุ้งใครชนะได้เงินรางวัล หนึ่งพัน บาท
อืม
แต่เราแค่ชิงลงโป้งมันอะเราชิงลงโป้งมัน
ขนมปง
เออเราไม่ได้ทำสูงสิงอ่ะเออเราไม่ได้สูงสิงแต่เราชิงลงโป้งมัน
โอเค
ไปเริ่มเลย ทาดา สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ย
ไอ้
นี่ก็อิ่มมาด
นั่ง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 
ิ ยับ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 
มึงสูบหอยเหรอ
เฮ้ย
เ
เฮ้ย
ดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งทำอะไรนะอย่าเพิ่งทำอะไร
จานมาจานมาจานมา
แจกจานครับแจกจานครับ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์
อุ้ยแจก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 โอ้โหเฮ้ยถือมือด้วยเหรอ
เฮ้ ย เฮ้ยมันดีวะ
ต้องมีถุงมือดิ
สุขาสุขา
กินกุ้งอ่ะเออ
ยิ้มไหนอ่ะ
ฮะ
เอายิ้ม
รอก่อนรอก่อนได้ปะล่ะมึงหิวอะไรขนาดนั้นไอ้เหี้ยนี่นี่นี่วันนี้เนี่ยนอกจากจะกินกุ้งให้อร่อยแล้ว
อ่า
กูยังมีเกมมาให้เล่น
เฮ้ย
เฮ้ย
ก็เห็นอยู่เห็นเห็นกันอยู่
ถ้าใครแกะกุ้งได้มากที่สุดรับเงินรางวัลไป หนึ่งพัน บาท
เฮ้ย
โอ้ยได้ตังค์ด้วยได้กินกุ้งด้วย
ไอ้เหี้ยสองต่อ
ทางกูบอกเลยคือทางกูทางเนี้ย
มันมีวิธีอย่างหนึ่งก็คือไอ้พวกโง่ๆทั้งหลายในออฟฟิศนี่แหละมันจะทำให้ผมเอง
เฮ้ยตัวใหญ่ว่ะเฮียเอามาไหนวะบอล
ซื้อมาดิสัตว์
เฮ้ยเฮีย
ไอ้เหี้ยงมได้มั้งไอ้เหี้ยขนาดนี้
ยังเอาแล้วว่ากี่
เออ
เริ่มเริ่มยังเริ่มยัง
ที หรือว่าเอาให้หมดแม่งเลย
ไม่เอาให้หมดเลย
จริงอ่ะ
อ๋อใครได้เยอะกว่า
เฮ้ยหมดแล้วใครได้เยอะที่สุด
คุ้นๆว่ะ
โอเค
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยเหมือนเคยหลอกมาตำพริกอะไร
ไม่ไม่เกี่ยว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 
หลอกแกะให้เมียกินปะเนี่ย
กินแกะเหี้ยอะไรสัตว์จะมาย่างที่นี่
เอาพันหนึ่งมาดูก่อนไอ้สัตว์
มึงว่ากินที่บ้านดิ
ตังมาตังมาตังมา
เอาดูก่อน
จริงเปล่า
เอาดูตังก่อน
ได้จริงเปล่า
อ่ะมีมีอยู่เท่านี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโอนให้
ไม่เกี่ยว
มันก็มีอ่ะเหี้ยไอ้เหี้ยนี่ก็แปดร้อยละเชื่อไหมล่ะ ไข่แค่สองร้อยอ่ะมึงจะคิดอะไรมากวะไอ้เหี้ยกับเพื่อนสองร้อยอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่เคเงินก่อนด้วยจ้ะ
เอายังเนี่ยพร้อมแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิ
อ่าพร้อมแล้วนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยนกหวีด
เอาครับ
นกหวีดเน่าแล้ว
ทางกูแหละทางแกะกุ้งอ่ะ
วิธีการแกะของแต่ละคนเป็นไงครับอ๋อ
จะเอาหัวออกก่อน
อ๋อ
เอาหัวออกก่อนแล้วค่อยๆค่อยๆแกะแกะตัวแกะตัว
นี่นี่ไงนี่ใส่นี่ดิเออ
เออ มึงรู้ไหมกูไปหมูทับแป๊บเดียวนะกูแกะได้มันร้อยกว่าตัว
นี่
ไอ้เหี้ย
ระหว่างมึงบ่นนี่กูแกะเสร็จแล้วนะตัวหนึ่งนะเนี่ย
เฮ้ยมึงมันจะพูดเหรอ
เออมึงเดี๋ยวพูด
ไอ้เหี้ยก็ต้องพูดเดี๋ยวถ่ายคลิปอ่ะอ้าว
เฮ้ยเฮียกุ้งอ่ะ
ถ้าเกิดสมมติหิวๆแกะกินเข้าไปนี่ก็คือหมดแม่งแบบตัวหนึ่งนี่ไปเสร็จไปเลยป่ะ
ไม่ได้เลย
ไอ้เหี้ยเขาคิดไอเดียมาอย่างดี
ก็คือแพ้ไปเลยอ่ะ ถ้ามึงน้อยกว่าเขามึงก็แพ้
เอาเอาเอา
ก็ไม่ได้เงินหนาวดิ
เอาเอาไอ้เหี้ยโอ้พันหนึ่งหาทำอะไรได้วะ
อุ้ยได้ขีดหนึ่งอยู่
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหมัน
หมูหมู
เบคอนอะไร
เบคอนนะ
เออ
ขี้ละพลาดเร็วไปข้อเดี๋ยวนะ
เออ
แพงชิบหาย
นี่ถือว่าผ่านไหมครับ
เฮ้ยโอ้โหนี่ถือว่าใช้ได้เนี่ยฝีมือดี
โอ้
มึงเอาหัวไว้ด้วยเหรอ
อยู่นะ
โอ้โหเหลืออยู่ครบ
เอามึงมึงแกะหัวพร้อมกินอย่างนี้เหรอ
เออ
เออ
อย่างนี้อ่ะ
ทำไมไม่แกะพร้อม
เออ
เอาไง
กินอ่ะเอาแกะพร้อมกินดิ
กลัวแก่งานเหมือนกัน
ยังบอกสวยอยู่เลย
เฮ้ยโอ้โหนี่ถือว่าใช้ได้เนี่ยฝีมือดี
โอ้
มึงเอาหัวไว้ด้วยเหรอเอามึงมึงแกะหัวพร้อมกินอย่างนี้เหรอ
อยู่นะ เออ
เออ
ลุงลุงแล้วระหว่างกุ้งแม่น้ำกับกุ้งสุธิราชเนี่ยอันไหนแกะยากกว่ากัน
เออ กุ้งหือลาดเพราะว่าเพลงเขาเยอะ มึงมีกีตาร์ตัวหนึ่งดีดเพลงเขาไม่ครบอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ไม่สุก
เฮ้ยอุ๊ดไม่ครบตัวน่ะไม่ได้
มันไม่สุกอ่ะ
ก็ไม่ก็ไม่ไม่นับน่ะ
ไม่นับเหรอ
เฮ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยแม่ง
มันเป็นไอ้นี่ไง
เฮ้ยอุ้ยเหี้ยไม่ไม่ไม่ไหวจริงว่ะตัวนี้ไม่ไหวจริงว่ะ
เฮ้ยไม่ได้เหี้ย
เสียคะแนนนะเสียคะแนนนะ
เสียคะแนนไอ้สัตว์
ไม่ไหวจริงเฮ้ยยอมยอมคะแนนนึงยอมยอม
สองสี่ห้าตัวไอ้มินหกตัวแล้วไอ้อาร์กี่ตัว
หลังๆแม่งแกะยากว่ะ
นับเลยนับเลยนับเลย
เจ็ดตัวแล้ว
ไอ้เหี้ยเขา
เฮ้ยเจ็บตัวแล้วเหรอ
ไอ้อาร์เจ็ดตัวแล้วไอ้วุฒตัวมึงดูน้อยๆกว่าหัวไอ้เหี้ยไม่หัวเยอะวะ
มันเป็นไอ้นี่ไง
สองสี่หกเจ็ดอ่ะเจ็ดเท่ากัน
เอ้ยที่มันจะจูจีไอ้ที่กูคู่ขี้จูจีไว้ดีมึงนับอะไรมันยังไม่แก่เลยน่ะ
เจ็ดเท่ากัน เจ็ดเจ็ดตัวเจ็ดตัวเจ็ดตัวที่แปดเฮ้ยสูสีกันสูสีกันเจ็ดตัวโอ้ยไล่ๆกันเว้ยไอ้ป้อมมึงแดกไปเยอะปะเนี่ย
เฮ้ยเจ็บตัวเดียวหนึ่ง
ทำไมมันได้สี่ห้าตัวเองวะ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด ไม่ไหวจริงว่ะตัวนี้ไม่ไหวจริงว่ะ
หนึ่งสองสามสี่กูนับได้ห้าเองวะ
นี่ไงหกเจ็ดไงคืนไปสองตัวมันเละ
คือทำเหี้ยอะไรล่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมันต้องอยู่ในจานนี้กูจะนับคะแนนจากจานนี้
เออ
ต่อให้ต่อให้
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับอะไรอุ๊ด
แป๊บเดียว
ไม่เกี่ยวก็หลุด
เออเหี้ยแค่นั้นเอง
อ่ะ ไอ้เหี้ยมึงอย่าดีกว่าอย่าดีกว่าไอ้เหี้ย
อย่าอย่ามาไว้ไม่แต่งไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูมีสองเสือเสือกได้
เฮ้ย
เฮ้ย
อยู่ปออะไรกันเนี่ย เฮ้ยหมดแล้วเว้ย
โอ้หมดแล้วอ่ะหมดแล้วครับ
มึงแกะอะไรเนี่ย
เอ้า
เป็นปืนปากกาอะไรคิดดู
แบบว่าลูดกินบรึดอย่างนี้เลย
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปเคลียร์จานให้แป๊บนึง
ไง
เออ
อ๋อ
เคลียร์จานนับเคลียร์จานนับไง
เอาละวะไอ้เหี้ยพันหนึ่งต้องตกเป็นของกูแล้ววะ
อ่ะมาดิเอาดิเอา
ไอ้โอ้ยแกะกุ้งหัวเยอะกว่าตัวอีก
เออไอ้ห่วงเนี่ย
เออเออแกะไงวะ
เออกูไม่เข้าใจเหมือน
นี่
แกะหัวเนี่ย
กันว่ะ
เออไม่แกะหัวอย่างเงี้ยแบบพร้อมพร้อมกินเนี่ยมึงดู
เฮ้ยไม่นับปะเนี่ยไม่นับปะเนี่ยอย่างเงี้ย
เฮ้ยบอกว่า
ดิ
ไม่นับ
พร้อมกินเลย
กูไม่กินหัว
อ้าวเขาต้องเขากินแล้ว
ไม่ได้ดิเขาแก่พร้อมกินเปล่าไอ้วุฒิจบแล้ว
เอาฟาวแล้วฟาวแล้วฟาวแล้ว ไอ้วุ้นอดกินแล้ว
เอากรรมการ
จบแล้ว
วุ้นอดกินแล้ว
จบแล้วอันนี้ตัดคะแนนไปก่อน
กรรมการ
เออแล้วนั้นฟาวแล้วนี้อะไรอ่ะ
อ่ะ
เปล่า
ฟาวเวอร์ไงพ่อ
โอ้โหอันนี้อันนี้
ฟาวเวอร์ไงพ่อ
โอ้โหอันนี้อันนี้
ฟาวเวอร์ไงพ่อ
อันนี้อันนี้อันนี้คืออุ๊ดขอโทษด้วย
ฟาว
ฟาวผิดกติกา
อ่ะจบแล้วโอเคไปตัดเลยตัด
เฮ้ยมันดูดได้
ตัดเลย
ไม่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 
เอาหลอดมาดูด
นี่ดูนี่ดูนี่ดูของจริงนี่เห็นไหมเห็นไหม
ไหนตัดเลย
เขาแกะพร้อมกิน
อันนี้ก็จบ
ตัดเลยตัดเลย
เปล่า
เอาหัวไม่ไปแกะหัวเหมือนกัน
ไม่แก่หัว
ตัดเลยตัดออกเลยอย่างเงี้ยตัด
เฮีย
เฮ้ย
ออก
เลย
มึงเป็นอะไรกันเนี่ยเก็บหัวไปทำอะไรกันวะ
เอออันนี้อันนี้ได้อยู่
อ่ะเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
ได้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวนับนับนับก่อนนับก่อน
นับเลยนับเลยนับเลย นับนับให้ไหมใส่ถุงมือนับให้ไหมสอง
ไม่ใช่ตัวต้องเอาตัวเดียวกันด้วยนะไม่ใช่คนละตัวมามั่วไม่ได้
สอง โอ้
โอ้โห
นะเว้ย
ยเหี้ยจำได้จัด
มึงดูรอยสักมันไงไอ้เหี้ย
เจ็ดเจ็ดเฮ้ยอ่านได้เยอะเนี่ยได้เยอะเนี่ย
มันก็บอลเช้าอ่ะ เฮ้ยเฮียได้เยอะได้เยอะ
สิบ
ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ
ได้เยอะ
สิบสาม
สาม แค่นี้ก็เต็มจานแล้วไอ้เหี้ย
ใช้ได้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 
นะ
ไอ้อาร์มได้ไปสิบสามตัวเว้ย
เย
สาม้
กูมีกูมีสิทธิ์มีสิทธิ์ได้เงินรางวัล
ต่อไปต่อไป อ่ะ
ของกูว่ากูน่า
นับไง
กูไหมกูไหม
จะไม่ถึง
อ่า
น่าจะน้อยน่าจะน้อยเพราะว่ากินไปสองตัว
แป
แปดแปด
ดแปด
แปด
เนี่ยเนี่ยหัวอีกหัว
แล้วหัว
อ่าแล้วหัว
นึงหัวนึง นี่แปด
แปด
สองหัวสองหัวนับเป็นหนึ่ง
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไม่ไม่นับไม่นับ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยว
ไอ้ป้องได้แปด
ปองแปด
แปดน้อยกว่าครับเยอะ
กูสิบกูสิบสามปองปองแปด
ตอนแปดเหรอปองแปด ต่อไปตากู
ไปสาม
โอ้ มึงนับยังไงเนี่ย
เจ็ด
เจ็ด
เก้า
ไม่ถึงกูไม่ถึงกู
เก้า สิบเอ็ดสิบ
เอ็ดว่ะ
ไม่ถึงกูไม่ถึงกู
เอ็ด
นิดเดียว
ได้อยู่เฮ้ย
ไอเดียวเดี๋ยวไอเดียวกูอาร์มทิ้งอะไรใช่ไหมนะบอล
ใช่แอมเข้ารอบแล้วตอนนี้
กูกับมึงกันถ้าเกิดใครชนะก็ได้เงินไปเลย
หนึ
ห่นึ่งสองสาม
ง สอง
เก้า
สิบ
อันนี้อะไรอ่ะ
เอ็ดสิบ
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ไม่
ไม่ใช่นี่สิบเปล่าเปล่า
ละลาย
สิบ
อ้าว
ได้สิบ
กูสิบสาม
ผลคะแนนเดี๋ยวกูพิจารณาก่อน
พี่นาพี่นาอีกแล้ว
สรุปสรุปก่อนสรุปว่า
เออพี่นาด้วย
กรรมการคิดเยอะ
สรุปแล้วก็เดี๋ยวดูดูดูจากอันนี้แล้ว
เออ
ไม่มีใครชนะเลยทำไมอ่ะเพราะว่ามันไม่สวยเลยมันไม่น่ากินอ่ะมันแกะแล้วไม่น่ากินเลย
เอาก็ไม่ได้บอกว่าให้แกะสวยให้แกะเยอะ
ไม่เกี่ยว
ให้แกะ
มันแกะไม่น่ากินก็กูบอกแล้วว่าต้องแกะให้สวยด้วยโอ้จังไม่เกี่ยว
แล้วเงินรางวัลอ่ะ
เออ
เกี่ยวที่อะไร
เฮ้ยกูสิบสามตัว
แพ้แพ้ทั้งหมดแหละกูบอกว่าแพ้ทั้งหมดก็คือแพ้ทั้งหมดกูเป็นกรรมการไอ้สัตว์
มาแล้วคุ้นคุ้น
ไม่เข็ดกันนะพวกเรา
คุณเด็ดเด็ดพริกเนี่ยเด็ดเด็ดอะไรครับเราหั่นอะไร
หั่นหอมมันหอม
หอมนี่เราอ่ะ
เด็ดกระเทียมจะไปกระบี่มือหนึ่งอยู่แล้ว เก่งมากเลย
ของกูใบมะกรูดหนามที่มือด้วย
จะถามหาน้ำจิ้มไม่เอา
เออไอ้สัสน่าจะเอาน่าจะเอาตังค์มึงวางไว้ตรงนี้ก่อน
เอาตังค์มาไว้ก่อนแล้วเอาตัวไป
เออ
ไว้มาเย็ดมาเย็ดมาเย็ด
ล้างมือกันเราโดนสปอนก็แหละน่าจะเป็น lab เหมือนเดิมนะครับเจริญพรญาติโยมที่มาแล้วก็แชร์แล้วนะครับ
โอเคฮะก็เรียบร้อยนะครับผมสำหรับการแกะกุ้งของเราในวันนี้นะฮะโดยที่เราไม่ต้องเจ็บเนื้อเจ็บตัวอะไรทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวมาชิมคำแรกเลยดีกว่าว่า กุ้งอะไรขนาดไหน我请问上我的金融说，记得吗？新娘的，你说我听吗？哎呀妈，我อืมโอ้ยโหไอเรือโต๊ะสงสัยมัด อร่อยมากฮะกินกุ้งโดยไม่ต้องแกะกุ้งเองครับปกติถ้าเป็นคนอื่นต้องแกะเองครับวิธีการกินกุ้งให้อร่อยครับสำหรับด็อกเตอร์ศาสตราจารย์อย่างผมแล้ว อือสุดยอดครับโอ้โหนี่เลยแม่นี่การกินหัวกุ้งนะครับ ตักน้ำจิ้มเข้าไปเยอะ โอ้ยกับตาย โอ้ย เหี้ย เกือบตาย โอเคเอาประมาณนี้แล้วกันนะก็ ก็จบไปแล้วครับกับโอฮาน่าแบบ อี พี ที่อร่อยก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ช่องโอน่าด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเสื้อสวยนะครับมีที่โอน่าช็อปนะครับเดี๋ยวลายใหม่กำลังมาแน่นอนครับสำหรับวันนี้นะครับผมด็อกเตอร์ศาสตราจารย์พลตำรวจจัตวาตาบอลสุดหล่อลาไปก่อนนะครับโอ้ยเสียงกูเปลี่ยนเลย <laughs> ไม่ใช่คนเดิมอะบ๊ายบายสวัสดีครับ
อยากมีคนคุยด้วย เลยใช้ขาตั้งช่วย แค่อยากมีคนมาคุยกับเราถ้าหากไม่มีใครคุยกับเราก็ต้องเศร้าไป ก็ชวนคุยไม่เก่ง เปิดประเด็นไม่เก่ง